เรื่องที่ ห้า หนึ่งสี่ศูนย์แปด ห้องสุสานแตก ในปี สองพันเจ็ด คือเรื่องราวของไมค์ เอนซลิน นักเขียนนิยายสยองขวัญที่ไม่เชื่อเรื่องผี เขาเดินทางไปยังสถานที่ที่มีชื่อเสียงเรื่องผีสิงเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่จริง อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาตัดสินใจเข้าไปพักในห้อง หนึ่งสี่ศูนย์แปด ที่โรงแรมดอลฟิน ซึ่งผู้จัดการเตือนแล้วว่าอันตรายอย่างยิ่ง เขาต้องเผชิญกับประสบการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่พิสูจน์ว่าเขาคิดผิด และต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากห้องที่ดูเหมือนจะจงใจทำร้ายเขานะครับ เรื่องนี้เป็นแนว one location แล้วก็แม่งคนแสดงไม่กี่คน เล่นกับความหลอน ผีหลอกไม่น่ากลัวแต่หลอนนะครับ เล่นกับจิตใจของเรานะ ถ้าเราดูแล้วคิดตามนะ ลุ้นว่าพระเอกเนี่ยแม่งจะรอดไหม แล้วก็ห้องนี้มันเกิดอะไรขึ้น ผีแม่งคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ดูจบแล้วก็ อ๋อ ยังงงอยู่นะครับ โดยรวมก็ชอบกลางๆนะ มันหลอนอยู่แต่ว่ามันยังเคลียร์ปมมันยังไม่หมดอ่ะ เออ เอาไปห้าเต็มสิบครับ